อวัจนภาษาหรือภาษากายอ่ะ มันบอกหมดเลยว่าเขาอ่ะดูแลตัวเองดีว่าเขาเป็นคนยังไงว่าเขามีความคิดระบบความคิดจัดการตัวเองยังไง คุณเคยไปดูงานวิจัยป่ะ ที่เขา วิจัยบุคลิกภาพของคนรวย
มันโยนด้วย
กับคนจน แตกต่างกันเลย เขาแค่มองปลาบเดียว คนแต่งตัวเหมือนกัน คนจนกับคนรวย บุคลิกภาพต่างกันคนจนจะไม่มีความมั่นใจคนจนจะแบบ โอ๊ยถ้าเกิดว่าคนจนไปอยู่เข้าไปในร้านหรูๆเขาก็จะไม่มั่นใจเขาอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวกลัวจับไปแล้วมันพังเดี๋ยวเขาจะด่าเอาหรือเปล่าเดี๋ยว
มันต้องตึงเลย
ใช่ป่ะแต่คนรวยแบบต่อให้แต่งตัวโทรมๆนะแต่งตัวเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
เออ
รองเท้าแตะ แต่บุคลิก
ตอนบอกมันไปนอน
ความมั่นใจออร่า มันทะลุออกมาภาษากายมันทะลุออกมาดังนั้นไม่แปลกใจที่เขาบอกว่าต่อให้เราไม่มีเงินในบัญชีแต่ ภาพลักษณ์เราบุคลิกภาพเราการแต่งตัวที่ดีการเป็นคนที่มีเสน่ห์
คุณซิวเป็นอย่างเดี๋ยวจะมาสกีกิน บอกว่าหลับเป็นจำนวนใหม่
คน respect
คนที่ข้าบอกตลาดเพื่อยังไงรถติด
คนให้เกียรติเขาไม่รู้ว่าเงินในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่เขาไม่รู้ว่าเรารวยหรือเปล่า
รถบาท รถตลาด
แต่ภาษากายการแต่งตัว
คือกว่าจะออกได้
การรักตัวเองของเรา
รถติดทั่วทั้งตลาด
มันโชว์เขาว่า
อาจจะมาวันหลังอาจจะคุ้มหลอด
ฉัน มี potential
ตอนที่แกเป็นใหม่ๆ
ในการ ซื้อกระเป๋าใบนี้
เออ รถตนะไม่เคยติดกันรถแต่
นึกออกมา ดังนั้นนะ
พูดจนเป็นตำนานเลย
มีสติ นะคะคนมีเสน่ห์จะมีสติ ไม่รุน
แกต้องจอดถนนไม่ที
เดี๋ยวนะ
ร้านกับบ้านของมันเนาะสี่อาจารย์ทอง
แบบหายใจไม่ออก
ให้ทุก
เดี๋ยวคันแป๊บนึง ยังไม่มั่นใจเลยอ่ะแบบ ใช่ป่ะ ส่วนคนมีเสน่ห์คือแบบ
แต่แม่แฟนอยู่เหมือนเดิมเลย เดิมอะไรนะ
ผู้หญิงเลอค่าหาราณี Queen Queen Queen.